โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาคุยกันด้วยเรื่องตัวละครเจ็ดดาวนะครับผมที่สำหรับผมนะครับผมที่คิดว่าควรที่จะมีติด ไอ ดี ไว้ก็ดีนะครับผมนะก็อันนี้นะครับก็จะเป็นความคิดของผมเนาะที่ผมได้เอ่อลองดูมานะครับว่าตัวละครไหนควรจะมีนะครับตัวไหนควรที่จะทำนะครับผมเนาะก็จะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับผมผมมีรูปอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเป็นรูปเกี่ยวกับเจ็ดดาวนะครับผม spoil มานะครับผมใน Discord All Star เนาะนี่เลยนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับผมแต่มันมาจากเรื่องนารูโตะนะครับผมคิดว่าตัวผมยาวๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นมาดาระนะครับผมอันนี้ผมไม่ไม่ได้ดูเลยนะว่านารูโตะนะครับผมมีตัวอะไรบ้างนะครับผมรู้จักแค่มามาดาระนะครับผมแบบคล้ายๆมาดาระเหมือนกันเนาะนะครับผมถ้าใครคิดว่ามันคือตัวอะไรนะครับผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครเจ็ดดาวนะครับที่ควรมีเนาะไปเราไปดูกันโอเคครับมากันที่ตัวแรกนะครับผมก็ได้แก่คูลเลอร์เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับส่วนตัวผมนะครับคูลเลอร์นะครับเป็นตัวละครที่ผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำเลยว่ามีติดไว้ก็ดีนะครับผมเพราะว่าตัวละครคูลเลอร์นะครับผมใช้เงินในการวางนะครับแล้วก็ในการอัพเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้ damage มานะครับค่อนข้างที่จะมหาศาลเลยนะครับผมสามารถใช้ในการลง raid นะครับลง story ได้ดีมากเลยนะครับสำหรับคูลเลอร์นะครับผมแนะนำว่าให้หาทำนะครับผมเนาะเรามากันที่ตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวละครนี้เลยนะครับผมทันจิโร่นะครับผมตัวละครนี้นะครับสำหรับตัวผมนะก็มันเป็นตัวที่เขาบอกกันว่านะครับเวลาติด burn เนี่ยมันจะ slow มอนด้วยนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะสำหรับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครนะครับแนะนำเลยนะครับเอาไปลงทางด้านของพวกเอ่อ Infinity ลงหอนะครับลง raid นะครับได้หมดเลยนะสำหรับทาจิโร่นะครับผมและตัวละครต่อไปนะครับผมเป็นตัวละครทั้ง support นะครับผมแล้วก็มี damage นะครับผมซึ่งตัวละครนั้นก็คือโกโจนั่นเองนะครับผมตัวละครนี้นะครับ support ในการหยุดเวลาได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนนะ skin โกโจที่มันเป็นตัวเหมือนกวางอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือ skin นะครับโอเคนะครับโกโจนะครับอันนี้คือผมใส่ skin ไว้เนาะก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่มี damage นะครับค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันมี skill กดด้วยเนาะแล้วก็หยุดเวลาได้นะครับผมก็สามารถเอาไปลง Infinity นะครับผมเอาไปลง raid นะครับ raid อย่างเช่นนะครับพวกอ่า Adventure นะครับผมที่มันจะไว้ลง challenge นะครับบางด่านมาสามารถอ่าใช้โกโจได้นะครับนี่เลยเนาะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันใช้โกโจด่านไหนได้บ้างนะครับมันจะใช้ได้ด่านใดด่านหนึ่งนี่แหละครับผมก็โกโจนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่หาตัวลงอินนะครับหาตัวหยุดเวลา support ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโจเจ็ดดาวนะครับผมว่าจะเป็นหกดาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับและตัวละครต่อไปนะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถนะครับผมเอาไปเล่นในทางด้านของ raid นะครับผมทางด้านของการ raid ได้เลยนะครับผมซึ่ง Gauntlet คืออะไรนะครับผมก็มาที่ Infinity นะครับแล้วเราก็มาอันที่สองนี่นะแล้วเราก็เลือกอันที่สองนะครับผมมันจะเป็น Gauntlet นะครับผมสำหรับ Gauntlet นะครับผมเมื่อลงไปนะครับเราจะได้ G มานะครับผมซึ่ง G เนี่ยเราสามารถแลกนะครับทางด้านของตัวละครได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทพเงาผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ทางด้านของโทเก้นโบลอสนะครับโทเก้นไอเซนนะครับแล้วก็ตัวของไอเซนนะก็สามารถแลกได้จากที่นี่เลยนะครับผมตัวที่สามารถช่วยได้นั่นก็คือเดียโวโลนะครับผมตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ถอยหลังมอนได้นะครับย้อนมอนนะครับผมแล้วก็หยุดมอนได้ด้วยนะครับผมก็เอาไป combo กับตัวอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าเดียโวโลนะครับผมสามารถช่วยได้เยอะเลยนะครับผมต่อเวลานะครับให้เราเก็บทางด้านของ G ได้เยอะขึ้นนะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการไอเซนจากการเทพเงาหญิงนะครับผมแนะนำว่ามีเดียโวโลไว้นะครับช่วยเก็บ G ได้เร็วขึ้นแน่นอนนะครับโอเคครับส่วนตัวที่เหลือๆอยู่นะครับผมซึ่งไอ้พวกนี้นะครับผมจะแนะนำแล้วกันนะครับเป็นแนวทางนะครับว่าทุกคนอยากได้ตัวไหนบ้างเนาะโอเคผมจะบอกเฉพาะตัวที่อยู่ในตู้ special เท่านั้นนะครับผมตัวนอก special หรือว่าตัวใน Star Pass ผมไม่มารวมแล้วกันนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปทีละตัวเลยแล้วกันนะครับผมเรามาที่กิลกาเมสกันเลยนะครับผมสำหรับกิลกาเมสนะครับผมถ้าใครอยากได้นะครับผมแนะนำนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครสำหรับการลง Infinity เลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครนี้นะครับมี damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมแล้วก็มี skill กดด้วยนะครับผมตัวละครนี้เป็นตัวละครวางบนเนินนะครับผมเป็นตัว ตีแอร์นั่นเองนะครับค่าวางก็อยู่ที่หกร้อยนะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะครับแนะนำนะครับสำหรับใครที่สายเก็บ damage นะครับผมการลงอินนะครับแนะนำเลยนะครับคิวกาเมสมากันที่ตัวต่อไปนะครับผมจีเลนนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับจีเลนผมไม่รู้ว่ามันปรับมาหรือยังเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับมันเวลา skill กดมันนะครับเมื่อเรากดไปเนาะมันจะเป็นการนั่งสมาธินะครับเก็บ stack นะครับก็จะเพิ่ม damage ทางด้านของจีเลนเรานั่นเองนะครับผมแต่กว่าเราจะกดกลับมาให้มันโจมตีได้อีกรอบนึงก็ค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะซึ่งตัวละครนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเอาไปเล่นนะครับผมก็เอาไปเล่นขำๆได้นะครับตัวละครนี้นะครับไม่ได้ดีอะไรมากเนาะเพราะว่ากว่าจะทำ damage ได้ก็นานอยู่นะครับมากันที่ตัวต่อไปนะครับเป็นทางด้านของโกคูนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นร่าง Ultra Instinct นะครับอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะก็สำหรับโกคูนะครับเป็นตัวละครที่ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าวางไปนะครับวางขั้นแรกก็ตี ศูนย์จุดสอง วิเลยนะครับผมวงก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะแล้วก็ตัวละครนี้ครับมี skill กดนะแล้วก็เป็นตัวละครที่แนะนำนะครับเอาไปลงอินนะครับหรือว่าจะเอาไปลงในทางด้านของ Adventure Mode ก็ได้นะครับเอาไปลง raid ได้เลยนะครับสำหรับบาง raid เนาะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของตัวโบลี่นั่นเองนะครับซึ่งตัวโบลี่นะครับแน่นอนเลยนะครับตัวนี้นะก็เอาไปตัวลง raid อยู่แล้วนะครับผมนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะอัพค่อนข้างแพงนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าใครจะเล่นนะครับเป็นตัวละครเอาไว้ทำ damage นะครับสร้าง damage ใน Infinity เนาะตัวต่อไปนะครับเป็นหน้าของเพนนะครับผมซึ่งเพนนะครับมีร่างแยกออกมาหลายตัวเลยนะครับผมสำหรับเพนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ผมคิดว่า damage มันก็สร้างค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมแล้วก็มี orb นะครับสามารถใส่ orb ให้เพนได้เลยนะครับเป็น orb เฉพาะของเพนเลยเนาะก็ตัวนี้นะครับมันก็แรงนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงนะแล้วก็ใน patch นี้นะครับเพนก็ทำยากมากๆเลยก็เพราะว่าตัวตีติดสถานะนะครับผมมันจะลด damage นะครับจากสถานะนะจากเท่าตัวนะครับมันจะลดลงมาเหลือทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือมันจะลดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับลดลงมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะซึ่งอันนี้นะครับเพนนะครับก็มีสถานะ slow ด้วยนะครับผมนี่เลยนะ ตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครวางพื้นนะครับผมเมื่ออัพไปขั้นแรกนะครับก็จะเสกทางด้านของตัวเพนนะครับผมมาออกมาหลายตัวเลยนะครับ ตัวละครนี้นะครับเหมาะสำหรับ Infinity นะครับผมไม่เหมาะกับอ่า raid อื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็นลง raid อะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับเอาไปลงพวก Infinity นะครับผมคิดว่าน่าจะดีสุดแล้วนะครับผมสำหรับเพนแล้วก็โกโจนะครับผมเราก็บอกไปแล้วเนาะผมจะข้ามมาที่อิจิโกะเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับอิจิโกะนะครับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับมี skill กดเนาะซึ่ง skill กดของอิจิโกะนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้นะครับน่าจะเป็นการเปลี่ยนร่างเพิ่ม damage เนาะซึ่งใครรู้นะครับก็สามารถบอกได้นะครับผมเพราะว่าผมทำอิจิโกะมานี่คือไม่ได้ใช้เลยนะเป็นตัววางพื้นนะครับผมก็ตัวนี้อัพค่อนข้างที่จะมันกลางๆแล้วกันนะครับผมแต่ก็ดีที่สุดนะครับก็คืออินนะครับผมไม่แนะนำว่าให้เอาไปเล่นใน raid หรือว่า story เนาะผม คิดว่ามันจะไม่คุ้มนะครับเอาตัวอื่นไปดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นตัว Infinity นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของเมลิโอดัสนะครับผมซึ่งเมลิโอดัสนะครับก็โดน buff มานะครับรู้สึกว่าจะโดน buff มาหลาย patch แล้วครับผมน่าจะโดน buff มานานละนะครับสำหรับเมลิโอดัสนะครับผมจำได้ว่า เมื่อก่อนมันใช้เงินวางอยู่ที่ห้าร้อยมั้งนะก็ตอนนี้นะครับเงินวางนะครับอยู่ที่สี่ร้อยนะครับผมสำหรับเมลิโอดัสนะครับเป็นตัววางพื้นนะครับแล้วก็มี skill กดด้วยนะครับผม skill กดเนี่ยน่าจะน่าจะทำในด้านของอ่า damage นะครับผมเนาะก็ตัวเมลิโอดัสนะครับเป็นตัวละครที่สแปมอ่า damage นะครับในด่านของ Gauntlet ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่จะ เอ เอฟ เค ใน Gauntlet นะครับเมลิโอดัสมันก็ช่วยได้นะครับผมแต่มันจะได้อ่า G นะครับไม่ค่อยเยอะนะก็จะได้ตาละประมาณ สามร้อย ห้าร้อย V นะครับถ้าใครแบบจะ เอ เอฟ เค ใน Gauntlet เนาะก็สรุปนะครับผมสำหรับของเมลิโอดัสนะครับก็พอที่จะเล่นอ่า story ได้นะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับแนะนำว่าเป็นพวก Gauntlet นะครับเอาไปลง Infinity นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเมลิโอดัสเนาะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมเป็นในด้านของม็อบนั่นเองนะครับผมซึ่งม็อบนะครับเป็นตัวละครที่อ่าอัพนะครับค่อนข้างที่จะแพงอยู่เลยนะครับผมมี skill กดนะครับผมที่รุนแรงนะครับซึ่งสำหรับ skill ม็อบนะครับผมตัวละครไม่ว่าจะเป็น monster นะครับที่อยู่ในรอบๆวงของม็อบนะครับมันจะตายหมดเลยนะครับผมตามที่ damage ม็อบมันได้ทำไปเนาะผมจำไม่ได้ว่ามันทำไป กี่ billion นะผมไม่รู้ว่ามันหลัก billion หรือว่าเป็นหลักล้านนะซึ่งอันนี้ครับผมม็อบก็เป็นตัวละครที่เฉพาะอินเลยนะครับผมมากันที่ตัวละครต่อไปนะครับเป็นทางด้านของตัวละครเบจิต้านะครับผมสำหรับเบจิต้านะครับผมสำหรับผมแล้วนะก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเห็นคนเขาใช้กันแล้วนะนะครับผมมันจะเป็นตัวละครที่รู้สึกเหมือนจะโดน buff มาด้วยนะครับตัวละครนี้ก็ไม่มี skill กดหรือว่าไม่มี skill อะไรเลยนะครับผมเป็นตัววางพื้นเนาะก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ถ้าจำไม่ผิดมันจะตี Full เอ โอ อี ได้ด้วยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่แนะนำในด้านของ Infinity นะครับผมเรามาดูกันที่ตัวต่อไปครับเป็นทางด้านของเอ่อพุชชี่นะครับผมตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งเลยนะครับที่ คิดว่าเป็นตัวละครที่ support ก็ได้นะครับผมมันเป็นตัวค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งพุชชี่นะครับผมเป็นตัวละครที่มี skill กดนะครับผมวางพื้นนะครับตีก็ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับผม ศูนย์จุดหนึ่ง วินะตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่สามารถย้อนมอนนะครับทำ damage แล้วก็หยุดเวลาได้นะครับนี่เลยนะครับสำหรับพุชชี่นะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวละครนี้นะครับแนะนำไปในด้านของ Infinity นะครับผมแล้วก็กันเล็ตนะครับผมก็ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะโอเคครับสำหรับพุชชี่ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะเรามาดูกันที่ตัวต่อไปครับผมเป็นในด้านของลูฟี่เกียร์ห้านะครับผมซึ่งลูฟี่เกียร์ห้านะครับอันนี้ผมใส่ skin นะครับมันเลยจะเป็นร่างอ่าลูฟี่เอ่อเกียร์ห้า Evil นะครับมันจะเป็นร่างปีศาจนะโอเคครับสำหรับลูฟี่นะครับผมมี skill กดด้วยนะครับผมแต่รู้สึกว่าลูฟี่จะโดน nerf มานะครับซึ่งเมื่อก่อนว่าผมจำไม่ผิดอะลูฟี่มันจะมี damage นะครับผมสำหรับ skill กดนะแต่รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับเขาบอกกันว่ามันไม่มีทางด้านของ skill skill กดมันเนี่ยมันจะไม่มี damage แล้วนะครับคือมันจะไม่ได้ damage นะครับสำหรับใครที่ทำ damage เนี่ย ทำพวกฟาร์ม damage นะครับผมมันจะไม่ได้ damage แล้วนะโอเคนะครับสำหรับลูฟี่ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะป้องกันฐานได้นะครับผมเมื่อมอนนะครับกำลังจะชนฐานนะครับผมเรากด skill ของลูฟี่ไปนะครับมันจะทำการย้อนมอนนะครับผมตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ลง Infinity ได้นะครับผมโอเคครับมากันที่ตัวต่อไปนะครับเป็นทางด้านของคิริโตะนะครับผมซึ่งคิริโตะเนี่ยไม่ได้ใช้มันมานานแล้วนะครับสำหรับคิริโตะผมคิดว่ามันจะเป็นตัวละครที่ลงใน Infinity นะครับผมเนาะก็ผมคิดว่ามันเป็นตัวละครที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับผมสำหรับคิริโตะนะมันไม่ได้ดีมากนะครับผมแต่ถ้าใครอยากเอาไปเล่น Infinity ก็ได้นะครับผมแล้วก็ Diavolo นะครับเราก็ได้บอกไปแล้วเนาะสำหรับตัวละครที่แนะนำนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นทางด้านของกรีฟีดนะครับผมตัวละครนี้นะครับผมเพิ่งรีวิวไปเลยนะครับตัวละครนี้นะครับเพิ่งเพิ่มนะครับทางด้านของ skill กดมานะซึ่ง skill กดมันก็คืออ่า standby นะครับผมก็คือการอ่าหยุดนะครับหยุดโจมตีนะครับถ้าเรากดอีกทีนึงมันก็จะโจมตีนั่นเองนะครับผมตัวละครนี้นะครับสามารถ slow ได้นะครับ slow air ได้ด้วยนะตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เอาไว้ลง Infinity Air ใช้ได้เลยนะครับก็ตัวละครนี้ผมคิดว่ามันเป็นตัวละครใช้ใน Infinity แล้วกันเนาะก็ตัวต่อไปนะครับเป็นหน้าของกัตนะซึ่งตัวละครกัตนะครับผมถ้าใครอยากเอาไปเล่นชิวๆใน Infinity นะครับต้องการแค่ทำ quest รายวันนะครับซึ่ง quest รายวันส่วนใหญ่นะครับก็จะมีทางด้านของร้อย wave มาเนาะซึ่งผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการ damage ไม่ได้ต้องการเอาไป wave สูงๆนะครับผมแนะนำว่า กัตตัวเดียวนะครับผมกัตตัวเดียวก็ไหวแล้วนะก็มีกัตตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี slow ตัวหนึ่งนะครับผมเอา slow อะไรไปก็ได้นะครับก็กัตนะครับก็สามารถแบกเราไป wave ร้อยได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการทำ quest แบบง่ายๆนะครับผมแนะนำว่ากัตนะครับผมตัวที่ใช้ได้ที่สุดแล้วนะครับแนะนำว่าให้ใส่ orb ไปในด้านของ orb เพิ่มระยะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับกัตนะครับสรุปเลยก็คือเป็นตัวละครที่ เอาไว้ใช้เล่น Infinity นะครับผมกัดก็เพิ่งโดน buff มานะครับในทางด้านของการอัพในช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆนะครับกัดจะอัพถูกมากนะครับก็ช่วงหลังๆนะครับมันก็จะอัพแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนาะตัวต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของเจ้าหญิงน้ำนะครับซึ่งอันนี้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเจ้าหญิงน้ำนะครับณตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วนะครับผมก็เมื่อก่อนนะครับสำหรับเจ้าหญิงน้ำนะครับสามารถหาได้จากโลกสามเลยนะครับแต่ตอนนี้โลกสามได้ทำการเอาออกไปแล้วเนาะก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเอากลับมาหรือเปล่านะครับตัวต่อไปนะครับเป็นตัวด้านของตัวที่ผมไม่รู้ว่าใช่โกคูหรือเปล่านะครับผม ก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เพิ่ม damage เรื่อยๆนะครับผมทุกๆ wave นะก็จะมีคำนี้นะครับมันก็คือการเพิ่ม damage นั่นเองนะครับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครวางเนินนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยผมแนะนำไปในด้านของ Infinity นะครับผมเพราะว่าในช่วงของ story ในหอไม่ว่าจะเป็น raid นะครับส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็ถ้าจะเอาตัวนี้ไปนะครับแนะนำเป็นเอาตัวอื่นไปจะดีกว่านะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็นด้านของโซโลนะครับอันนี้คือโซโลนะอันนี้ผมใส่ skin ไว้อยู่นะครับซึ่งโซโลนะครับผมเป็นตัวละครที่ก็มานานแล้วเช่นกันนะครับผมซึ่งแน่นอนครับโซโลวางได้แค่ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ติดเลือดด้วยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับก็ถูก nerf นะครับเป็นทางด้านของการติดเลือดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมติดเลือดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหายไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะรู้สึกว่าโซโลนะครับผมก็รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยดีละนะครับซึ่งเห็นเขาบอกนะครับผมว่าโซโลเนี่ยจะทำไปทางด้านของ Blessing ใหม่เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่า จะเปลี่ยนหรือจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมก็ตอนนี้ Blessing มันก็ยังเป็นตัวเหลี่ยมๆอยู่อย่างนี้นะเป็นเงานะครับผมก็โซโลนะครับ Blessing ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะนะครับตัวละครโซโลนะครับผมไม่ค่อยแนะนำว่าให้ทำในช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าเพิ่งโดนปรับ patch ใหม่มานะครับในเรื่องในเรื่องของการติดสถานะนะครับก็สำหรับใครมีนะครับผมแนะนำไปในด้านของ Infinity เนาะนะครับสำหรับโซโลก็จะเน้นไปที่ Infinity เลยนะครับผมไม่สามารถเอาไปเล่นในโหมดอื่นได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเนาะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมคาตาคุรินะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ช่วยในการ slow มอนนะครับผมได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ค่อนข้างที่จะใช้เงินอัพค่อนข้างที่จะแพงนะครับตัวละครนี้นะครับ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมแต่เป็นตัวละครที่ slow นะครับได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่สามารถ slow air ได้นะครับผม slow ได้แค่ตัวที่มันเดินกับพื้นนะตัวนี้นะครับเมื่อเราอัพตันเนี่ยผมจำได้ว่ามันจะตี slow แบบ full แอล อี เลยนะครับผมตัวละครนี้ผมแนะนำในทางด้านของลง Infinity นะครับผมไปลงในพวก Story ลงใน Adventure อะไรเงี้ยผมแนะนำเป็นหนวดดำหกดาวจะดีกว่านะครับผมมันจะคุ้มกว่าเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตู้ Special Summon กันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวละครไหนควรมีนะครับผมควรสุ่มที่สุดเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นความคิดส่วนตัวของผมเลยนะครับผมใครคิดยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เนาะเรามาดูกันที่ตู้แรกกันเลยกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นทางด้านของลูฟี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะแล้วก็อันนี้จะเป็นอิจิโกะนะครับนี่เลยนะครับผมซึ่งสำหรับตู้นี้นะครับตัวที่ผมแนะนำที่สุดเลยนะครับผมก็แนะนำไปในด้านของลูฟี่นะครับซึ่งลูฟี่นะครับก็คือตามที่ผมบอกไปเลยนะครับผมมันมี skill กดนะครับผมเป็นตัวที่ลง Infinity ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครหกดาวนะครับผมจะไม่นับแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาบอกแค่เฉพาะตัวเจ็ดดาวเนาะตู้ต่อไปครับผมเป็นทางด้านของตู้เพนนะครับโอเคนะครับตู้เพนก็จะมี เพนนะครับคูราปิก้านะครับแล้วก็พุชี่นะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำทางด้านของคูราปิก้าเลยนะครับเพราะว่าขาดทางด้านของตัวคูราปิก้านะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีเข้าตู้มาหรือเปล่าเนาะ นี่เลยนะครับขาดอยู่สองตัวนะครับผมก็ถ้าผมได้ครบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวแล้วกันเนาะก็สำหรับตู้นี้นะครับผมก็จะมีเพนกับพุชี่นะครับซึ่งผมแนะนำนะครับเป็นทางด้านของพุชี่เนาะซึ่งเพนผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมมันทำยากนะครับผมแล้วก็เทียบกับพุชี่นะครับพุชี่ทำง่ายกว่าเยอะเลยนะครับผมไปกันที่ตู้ตัวต่อไปครับผมเป็นทางด้านของโกโจคิซารุแล้วก็กิวกาเมสนะครับผมก็อันนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวละครเล่นนะครับผมเริ่มเริ่มต้นจริงๆนะครับอันนี้ผมนอกเรื่องของตัวเจ็ดดาวก่อนละกันนะครับสำหรับคิซารุนะครับผมแนะนำเลยนะครับอันนี้คิซารุนะครับเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะครับเป็นตัวละครตีแอร์แล้วก็โกงมากๆด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ดีเลยนะครับโอเคผมแนะนำก่อนนะสำหรับตัวหกดาวนะครับผมแต่อันนี้เราจะเป็นคุยถึงเรื่องเจ็ดดาวนะครับผมจะตัดคิซารุออกไปก่อนนะ ก็สำหรับโกโจกับกิลกาเมสนะครับผมอันนี้ก็จะดีกันคนละแบบนะครับผมไม่มีตัวไหนมันดีไปกว่าใครนะครับมัน ใช้ได้อ่าแล้วแต่สถานการณ์นะครับผมซึ่งกิลกาเมสนะครับจะดีไปทางด้านของ Infinity นะครับผมในการสร้าง damage เก็บ damage นะครับกิลกาเมสเนี่ยดีมากเลยนะครับก็ตัวละครที่ support นะครับผมหรือว่าเป็นตัวละครที่ support แล้วก็ damage ไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของโกโจนะครับโกโจจะหยุดเวลาได้นะครับผมแล้วก็มี skill กดนะครับเมื่ออัพตันนะครับ skill กดมันจะเปลี่ยนเป็นการหยุดเวลานานขึ้นนะครับผมแล้วก็จะสร้าง damage ด้วยนะครับผมสำหรับโกโจนะนี่เลยซึ่งตู้นี้นะครับสำหรับผมก็สองตัวนี้นะครับมันได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเลือกสุ่มนะครับผมจะเลือกสุ่มในด้านของโกโจเนาะโอเคครับสำหรับตู้ special นะครับผมก็หมดแล้วนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมซึ่งตัวละครที่ผมได้พูดไปทั้งหมดนะครับเป็นตัวละครที่ จากตู้ special เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวละครไหนนะครับทุกคนคิดว่าตัวนี้ดีนะครับผมตัวนี้ไม่ดียังไงนะครับก็สามารถคุยกันได้นะครับผมที่ผมได้จัดทางด้านของตัวเจ็ดดาวมาเนี่ยอันนี้เป็นความคิดของผมเองเนาะว่าตัวละครไหนเหมาะกับในสถานการณ์แบบไหนเนาะก็ถ้าใครคิดว่าตัวไหนดีนะครับผมก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ